เอาละครับสำหรับช่วงล่าท้าผีนะฮะตอนนี้เนี่ยอยากจะฝากแล้วก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมนิดนึงนะแฟนๆรายการเนี่ยนะครับว่า เวลาที่ดูรายการของเราเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณชอบไปลองไปกันเอง แล้วก็ไปเล่นกันเองนะครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไปลองบ้านผีพวกเนี้ยผมเชื่อว่าพี่ป๋องเคยได้ยิน
ครับ
กลับมาบ้าเลยนะ
อืม
จริงๆมันจะไปเจอพวกวิญญาณหรือว่าของอะไรพวกนี้ในสถานที่พวกนี้เนี่ยนะฮะบางคนกลับมานี่เพี้ยนเลยเพราะว่าเราต้องบอกว่าทีมงานที่ไปกับเราเนี่ยนะฮะ <coughs> เป็นทีมงานที่มืออาชีพจริงๆ
ครับ
แล้วก็เราจะมีเหมือนกับเป็นคนที่สื่อสารกับวิญญาณในสถานที่นั้นได้มีร่างทรงที่สามารถคุยได้เคลียร์พื้นที่ได้อันนี้เป็นความเชื่อจริงๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่มีทีมหรือไม่มีวิชาที่จะไปเนี่ยอย่าไปลองเล่นกันเองบางทีน่ากลัวอันตรายด้วยดึกๆนะฮะ
ครับ ถูกต้องแล้วก็เรื่องของสถานที่ด้วยคือบางทีเราไปโดยที่ไม่มีการขออนุญาตก่อนนี่ไม่ได้นะ
ใช่ไม่ได้นะ
เพราะว่าของทีมงานเราจะมีการขออนุญาตก่อน
ใช่
กับสถานที่ตรงนั้นเนี่ยว่าเราจะเข้าไปทำงาน
ครับ
ครับ
กันอะไรเงี้ยนะแต่ว่าอยากจะฝากถึงคนทางบ้านนะครับว่าถ้ามีสถานที่ถ้ามีข้อมูลนะครับที่น่าสนใจเนี่ยอย่าลืมส่งมาบอกพวกเรานะเพราะว่าเราเนี่ยจะไปล่าท้าผีกัน
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าไกลขึ้นไปแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราอยากจะไปแบบว่ามากขึ้นมากขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นก็ส่งมาบอกหน่อยก็แล้วกัน
ครับมานี่ครับมานี่ครับมานี่ ส่งมาที่ gotv@workpoint.co.th นะครับผม ผีรอคุณอยู่
บ้านะคุณ เอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะครับอย่าลุกไปไหนเลยนะฮะเพราะว่าภารกิจล่าท้าผีในวันนี้เนี่ยน่ากลัวมากครับไปชมครับ
ช่วงล่าท้าผี ค่ำคืนนี้เราบุกมาปฏิบัติภารกิจกันที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องเล่าขานกันว่า ระหว่างที่โรงงานแห่งนี้กำลังก่อสร้าง เสาเข็มได้ตกมาทับคนงานเสียชีวิต และรถเคนก็ได้ถอยทับคนงานที่กำลังก่อสร้างตายอย่างอเนจอนาถ หลังจากนั้นโรงงานแห่งนี้ก็เกิดเรื่องราวอาถรรพ์ขึ้นมากมาย จนไม่สามารถเปิดกิจการได้ และต้องปิดตัวลงไปในที่สุด
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงของล่าท้าผีแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณนะครับที่เรียกว่าเป็นโรงงานร้างอยู่แถวย่านหนองจอกกันละกันต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้นี่เล่นเอาผมรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็มีอาการขนลุกเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีน้องๆเนี่ยนะครับทั้งหมด4คนถ้างั้นเนี่ยนะครับมาพบกับ2ท่านแรกก่อนกันละกันนะครับเป็นดารารับเชิญของเราวันนี้นะครับก็คือน้องส้มแล้วก็น้องนิกกี้เชิญครับ คราวนี้เรามาว่าถึงในส่วนของรายการช่วงล่าท้าผีของเราช่วงนี้นะครับต้องถามน้องๆก่อนว่าเคยได้ดูบ้างไหม
ดูค่ะแต่ดูกลับไปก็นอนแล้วก็ต้องเปิดไฟค่ะนอนปิดไฟไม่ได้กลัวเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าพิธีกรรมหรือว่าภารกิจต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งภารกิจแล้วก็พิธีกรรมเลยค่ะ
โอ้แล้ววันนี้ต้องมาเจอเองเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะ
ค่ะ
นิกกี้อะครับน้องส้มมาบอกกลัวละนิกกี้อะกลัวไหมเรื่องแบบนี้
หมดความกลัวไปแล้วครับ
ไม่มีความกลัวเลยเหรอ
เมื่อก่อนกลัวมากครับเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
เจอบ่อยเกินครับ
เดี๋ยวเรามีจากทางบ้านเนี่ยอีก2คนนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวให้นิกกี้นี่คู่กับน้องผู้หญิงแล้วเดี๋ยวให้ส้มเนี่ยคู่กับน้องผู้ชายแล้วกันอ่ะขอเชิญทางบ้านเลยครับ ส่วนตัวแล้วทั้งคู่เลยเนี่ยมีความเชื่อความกลัวกับเรื่องแบบนี้นี่มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็กลัวค่ะกลัวมาก
เติร์ดนะครับเรื่องความเชื่อความกลัวเป็นไงบ้าง
ปกติก็ไม่กลัวครับแต่ไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยครับ
อะไรบ้างแต่จากประวัติตรงนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อนกันแล้วกันนะครับจากประวัติของโรงงานร้างแถวย่านหนองจอกตรงนี้นะครับจากที่คนที่เขาพักอาศัยอยู่แถวนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นโรงงานก็เรียกว่าเป็นโรงงานเก่าแต่ด้วยสถานที่เนี่ยพี่ว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้ถึงความแรงอ่ะถึงความเฮี้ยนของที่เนี่ยนะครับระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เรียกว่าน่ากลัวน่ากลัวหลายๆเหตุการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเครนเนี่ยนะครับหล่นลงมาทับคนงานบ้างเสาเข็มที่ขนกันมาเนี่ยตกลงมาใส่คนงานบ้างจากนั้นที่นี่ก็กลายเป็นที่ร้างหลังจากนั้นนี่การว่าที่นี้ก็เกิดเป็นที่ที่แบบล่ำลือเลยนะครับว่าเฮี้ยนแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
ทั้ง4คนจะต้องมาปฏิบัติภารกิจกันภายในโรงงานร้างที่ชาวบ้านแถวนั้นร่ำลือกันว่าวิญญาณตายโหงของคนงานก่อสร้างยังคงวนเวียนอยู่ภายในสถานที่แห่งนี้จากประวัติที่น่าขนลุกบวกกับความมืดของค่ำคืนนี้ไม่แน่ว่าทั้ง4คนอาจจะได้สัมผัสวิญญาณในบ้านร้างหลังนี้ก็เป็นได้ ภารกิจล่าท้าผีภารกิจที่1ท่องคาถาขอของคนตายมาใช้ต่อและปักธูปไปตามทางเพื่อเรียกวิญญาณให้ติดตามไปจากนั้นเดินไปยังชั้น2และนั่งหันหลังชนกันท่องคาถาเรียกวิญญาณให้มาสัมผัสตัวเสร็จแล้วเดินต่อไปที่ชั้น3เพื่อปฏิบัติภารกิจโดยการทำตัวเองให้เหมือนศพทีมใดไม่กล้าปฏิบัติภารกิจสามารถขอยอมแพ้ได้
คู่แรกเนี่ยนะครับเป็นคู่ของส้ม กับเติร์ดก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวให้คู่ของนิกกี้กับวันเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ตรงรถตู้ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวให้คู่นี้เนี่ย ไปพักก่อนนะเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
คุณนิกกี้ที่บอกว่าตัวเองเห็นผีอยู่บ่อยครั้งคืนนี้เขาจะพบเจอวิญญาณในโรงงานร้างแห่งนี้หรือไม่ต้องมาติดตามชมเขากันในคู่ที่2ครับ
เดินเข้ามาตรงศาลนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของศาลพระภูมิเจ้าที่ที่เขาสร้างไว้อยู่ตรงหน้าตึกอะจ้ะเดี๋ยวทั้งคู่นะครับจุดธูป คนละ5 ดอก เราก็ตั้งจิตอธิษฐานให้พูดเสียงดังนะครับ ว่าขอให้เราได้เห็นได้เจอได้สัมผัสนะ เสียงดังนะครับ
ขอให้ เราทั้งสองคนได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัส
ถ้าที่นี้มีสัมภเวสีจริงขอให้มาอยู่ด้านข้างหรือด้านหลังของพวกเราด้วยครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะท่องคาถานี้นะเพื่อที่จะเป็นการขอของคนตายมาใช้นะครับ
อาคัจฉยะอาคัจฉยหิติด้วยวาระแห่งข้านี้
ข้าขอเสื้อขอผ้าอันเป็นของของท่านนำมาสวมใส่นำมาใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้น
ไปด้วยเถิด
เขามีความเชื่อกันว่าการแต่งชุดดำแล้วก็กางร่มดำในที่ร่มเนี่ยจะทำให้เราสัมผัสกับวิญญาณได้ดีขึ้นเนี่ยนะครับ
ความเชื่อนี้อาจจะทำให้คุณส้มและคุณเติร์ดสามารถมองเห็นวิญญาณภายในโรงงานร้างแห่งนี้ก็เป็นได้
เสียงอะไรอะเสียงน้ำเหรอ
กระเบื้อง
เสียงน้ำใช่ปะ
กระเบื้อง
กระเบื้อง
จุดธูปแล้วก็ ปักไปตรงหยวกกล้วยฮะให้เป็นไฟ ตามขั้นบันไดขึ้นไปอะ